เฮ้ยเมื่อไหร่จะหมดโควิดวะอยากเที่ยวแล้วอ่ะ
เออถ้ามหาลัยเรามีสอนเกี่ยวกับธุรกิจและการท่องเที่ยวก็ดีเนาะเราจะได้เอาไปประกอบธุรกิจอะเพราะมหาลัยเราอะมีทั้งทะเลแล้วก็ภูเขา
ใช่
ฮัลโหล น้องๆ มาถูกทางแล้วจ้ะ เพราะในปีนี้หลักสูตรบริหารธุรกิจและการผู้ประกอบการ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตจังหวัดชุมพรของเรา ได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับวิทยาลัยการท่องเที่ยวและบริการ มหาวิทยาลัยรังสิตเมื่อน้องๆเรียนจบแล้ว น้องๆสามารถรับปริญญาได้ถึงสองใบเลยนะคะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน น้องๆอยากประกอบอาชีพอะไรกันจ๊ะ
หนูอยากเป็นไกด์ค่ะ
หนูอยากเปิดธุรกิจทัวร์ค่ะ
สิ่งที่น้องคิด น้องๆฝันจะเป็นจริง เพียงแค่น้องมาสมัครที่
มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราสิคะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราสิคะ
เย้